สำหรับขบวนนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการท่านรองแล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นนางรำของเรานะคะ ได้เดินนำขบวนน้องอนุบาลสามแล้วก็พี่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เข้าสู่บริเวณพิธีนะคะ ซึ่งนางรำก็ได้ถือพานคนละหนึ่งพาน ซึ่งในพานก็จะมีพานอะไรกรสองพาน แล้วก็พานด้ายผูกข้อมือ แล้วก็จะเป็นพานธูปเทียนแพ ซึ่งพี่ป หก จะได้นำมาใช้ในการทำพิธีอำลาสถาบัน แล้วก็ขอขมาท่านคณะครูทุกคนนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีมอบเกียรติบัตรนะคะ สถาบันนะคะ ก็คือได้มา ร่วมกันยืนถือธงให้พี่ป หก ได้ลอดซุ้มนะคะ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เรียนท่านจ่าสิบโทปิติกรสายขวาผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลตลาดแค ประธานในพิธี ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลตลาดแค ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านผมนายอนุสรณ์ทองดีนอกรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลตลาดแค ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งเป็นประธานเปิดกิจกรรม พิธีปัจฉิมนิเทศในวันนี้ พิธีปัจฉิมนิเทศจัดขึ้นเพื่อเป็นโอกาสสำคัญในการส่งมอบความรู้ความคิด ให้แก่นักเรียน
เรียน คณะครูอาจารย์นะครับ คณะกรรมการจัดงานปัจฉิมนิเทศ นักเรียนที่รักทุกคนแล้วก็ ผู้ปกครอง ที่มาร่วมงานในวันนี้นะวันนี้นับเป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะนักเรียนที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา และกำลังเข้าสู่เส้นทางใหม่ของชีวิตก้าวสู่อนาคตที่สดใสต่อไป
รายการต่อไปจะเป็นการแสดงลำบายศรีสู่ขวัญจากน้องป ห้า ส่งมอบให้พี่ป หก แล้วก็น้องอนุบาลสามนะคะ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภา ภากาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันละนา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ มา เถิดยา มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมา เบื้องขวานั้นสายรายเบื้องซ้ายนั้นเป็นแถว ยอ พาขวัญไม่จันเพลิดแล้ว ขวัญ มาแล้ว มาสู่เคียงกลม เกศแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้ บูชา ยามฝนพรำเจ้าอยากแห้ง แดดร้อนแร เจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาคล้องผ้าแพรกระเจ้า อย่า เพลินพลา มาเยอขวัญเอ่ย มาเยอขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้า ฝากไกล ขอให้มาเฮือนเฮา เธอยังคิดอะไรสู้เก่า ก็อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรม หมอกน้ำค้างพรางพรม ควันยา เพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทางเพื่อถิ่นกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยตั้งไว้ ร้อยพวง มาลัยจะคล้องให้สวยรวย
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะคะ ตัวแทนนักเรียนค่ะ คือเด็กหญิงไอรินลดาทองปราสาทประธานนักเรียนนะคะ จะได้นำกล่าวคำขอขมาคณะครูค่ะ
นักเรียนทั้งหมดพนมมือ กล่าวคำขอขมาอโหสิกรรมต่อครูบาอาจารย์ตามข้าพเจ้า พุทโธสาธุ ธัมโมสาธุ สังโฆสาธุ พุทโธอโหสิ ธัมโมอโหสิ สังโฆอโหสิ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการปิติกรซ้ายขวาได้กล่าวให้โอวาทปัจฉิมนิเทศนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะเรียนเชิญค่ะ
ประสบความสำเร็จ ในการเรียนในหน้าที่การงานในการประกอบอาชีพในอนาคตและสิ่งที่สำคัญคือเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของครอบครัวตลอดไปสุขภาพแข็งแรง ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะมีตัวแทนนักเรียนของเรามากล่าวความรู้สึก ที่ได้มีต่อโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งผู้นำกล่าววันนี้ก็คือเด็กหญิงบุญยนุชสำเนากลาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
เรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกท่านนะคะ หนูเด็กหญิงบุญยนุช สำเนากลาง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนกล่าวแสดงความรู้สึกต่อสถาบันแห่งนี้ หนูมีความรู้สึกผูกพันกับสถาบันแห่งนี้ พอจะจบแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ หนูขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่คอยอบรมสั่งสอนให้พวกหนูเป็นคนดี และทำให้พวกหนูมีความรู้ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยช่วยเหลือกันตลอด
เรียนเชิญคุณครูอรุณหลงเทพอรชุนนะคะ ได้ให้เกียรติมากล่าวอวยพรนักเรียนนะคะ เนื่องในโอกาสจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ คณะครูผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมีความดีใจนะคะ และก็ยินดีนะคะ ที่เห็นนักเรียนเนี่ยนะคะ จบการศึกษาในระดับชั้นป หก ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้ความคิด ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพอันนี้ไปต่อยอดใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ
ขอบพระคุณคุณครูอรุณหลงเทพอรชุนเป็นอย่างสูงนะคะ คณะครูทุกท่านนั่งอยู่บริเวณด้านหน้า มีได้ผูกข้อมือไว้ทุกท่านเลย ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนมาทีละแถว ให้คุณครูแต่ละท่านได้อวยพร ได้ผูกข้อมือให้กับพวกเรานะคะ
โดยเฉพาะหลายๆสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา เป็นการแข่งขันศิลปหัตถกรรมรวมถึงการสอบเข้าห้องเรียนนะครับห้องเรียนที่ เป็นชื่อเสียงของพวกเรา